Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีคุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรดีครับพี่โอครับ
วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องไอเดียการจัดพื้นที่สีเขียวในทาวน์โฮม
ในทาวน์โฮมนะฮะ
ใช่ คุณผู้ชมพื้นที่สีเขียวอย่าว่าแต่ทาวน์โฮมเลยแม้แต่บ้านเดี่ยวเนี่ยมันแทบจะจัดไม่ได้เลย
อืม โดยเฉพาะหลังที่มีพื้นที่ดินเล็กๆนะฮะ
ใช่ ส่วนมากก็เต็มที่ก็คือไปไว้นอกบ้านแต่การเอาสวนเอาพื้นที่สีเขียวมาจัดไว้ในบ้านเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างที่จะยาก
ครับ อืม อืม
การทำสิ่งนี้มันพอมันทำยากเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีใครทำกัน แต่ไม่ได้แปลว่ามันทำไม่ได้
อืม
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูว่าไอเดียในการจัดพื้นที่สีเขียวจัดต้นไม้จัดสวนเอาไว้ในบ้านทาวน์โฮมเขาทำกันยังไง
อืม เอาไว้ในบ้านเลยนะฮะ
ไว้ในบ้านเลยคุณผู้ชมดูนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองของทาวน์โฮม
อืม อ๋อ นี่ต้นไม้มันโตขึ้นมาตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาอ๋อ
ไม่ใช่เขาวางไว้ในกระถางบูมเนี่ยเขาก็จัดมาเป็นสวนที่เป็นสวนแบบนี้
ครับผม อ่า
คือการปลูกต้นไม้ไว้ในบ้านเนี่ย
ครับ
มันทำไม่ได้ถ้าไม่มีแสงธรรมชาติแสงอาทิตย์แสงที่มันเพียงพอ
อ่า ไม่งั้นมันจะสังเคราะห์แสงยังไงนะฮะ
ซึ่ง ใช่ซึ่งไอเดียของการที่เอาสวนมาไว้ในใจกลางทาวน์โฮมหลังนี้คือมันทำได้เพราะเขามีช่องแสงอยู่ด้านบน
อืม อืม อ๋อ เขาเจาะช่องหลังคาคุณผู้ชม
ใช่เจาะช่องหลังคาเนี่ยยัง
อ๋อโอเค
สวนตรงนี้ได้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาถึงตรงนี้เลย
โอเค
ซึ่งตรงนี้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้
อืม
แล้วคุณผู้ชมดูไอเดียของเขา
ครับ
นอกจากปลูกต้นไม้ตรงนี้แล้วเนี่ยเขายังทำระเบียงเล็กๆนี่เอาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้แบบยังมีสวนอยู่ด้านบนอีกเป็น
อืม
pocket garden
อ่าเชื่อมไปถึงชั้นสามด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ตรงนี้เนี่ยนอกจากการปลูกต้นไม้ได้แบบจริงจังแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะจัดสวนแนวตั้งให้มันเลื้อยขึ้นไปจนถึงหลังคาเลยก็ทำได้
อืม ครับ อืม แล้วพื้นล่ะพี่ มันต้องทำอะไรพิเศษกับพื้นไหม
พื้นตรงนี้เนี่ยมันต้องเปียกได้ ตรงนี้เขาเป็นพื้นแบบปูกระเบื้องวางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม อืม
แล้วก็เขามีท่อระบายน้ำดังนั้นเนี่ยเราลดน้ำสาดน้ำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้เองเลย
อืม อืม ครับ ครับผม
จริงๆแล้วคุณผู้ชมถ้าเราจะทำเป็นระบบรดน้ำอัตโนมัติเนี่ยมันก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่
อืม เออ
เพราะว่าจุดในการรดน้ำมันมีอยู่แค่นี้
ยอมเสียตังค์ซะหน่อยนะฮะ
ใช่แล้วก็ทำเป็นระบบน้ำหยดแล้วก็ตั้งเวลาอัตโนมัติถึงเวลาเขาเปิดน้ำรดของเขาเองไม่เฉอะแฉะ
อืมดูแลง่ายกว่าเดิม
ถึงเวลาแล้วเออใช่ก็แสงธรรมชาติคอยคุมตัดแต่งต้นไม้อย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว
อืม ครับผม
อันนี้เป็นส่วนของพื้นที่ชั้นสองที่เขาจัดให้ดูเป็นสวนธรรมดาแบบนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสามว่าสวนตัวนี้มันให้ Impact กับการอยู่อาศัยในพื้นที่ชั้นสามยังไงขึ้นไปดูกันดีกว่า
อืม อ่ะ ไป
เปิดประตูสิครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามแล้วนะ
ใช่
ซึ่งชั้นสามเนี่ยเป็น Master Bedroom
ครับผม
แล้วผมจะให้คุณผู้ชมดูว่าไอ้สวนที่จัดอยู่ที่ชั้นสองเชื่อมชั้นสามเนี่ยมัน Impact กับห้องนี้ยังไง
อืม
เริ่มตั้งแต่ส่วนของห้องนอนที่เขาจัดไว้แบบนี้
อ่ะนอนตรงนี้นะฮะ ดูทีวีฝั่งนู้น
ตรงนู้นเป็นส่วนที่เป็นรับวิวภายนอกบ้านแต่ตรงนี้ยังมีสวนในบ้านอีก
ครับ อ่าเปิดมาปุ๊บมองลงไปข้างล่างได้เลย
เวลาเรา มองลงไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสวนแล้ว
อืม
ซึ่งจริงๆถ้าเราจัดให้มีมีบ่อปลาอยู่ข้างล่างด้วยเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีปลาว่ายไปว่ายมาเราตื่นมาปุ๊บเราก็กำอาหารปลาโยนลงไปได้เลย
โอ้โห อะไรพี่จะขี้เกียจขนาดนั้น
เอ้าบูมจะให้บูมจะให้พี่เดินลงไปป้อนมันเหรอ
ป่าเถื่อน พี่ก็ลงไปป้อนมันสิครับ มันโยนลงไปแล้วมันหกเลอะเทอะอ่า
อ๋อ โอเคส่วนของระเบียงไอ้ส่วนของที่เนี่ยมันจะมีระเบียงที่เป็นระเบียงในบ้านด้วย
นี่
คือระเบียงทาวน์โฮมส่วนใหญ่อะคุณผู้ชมมันจะอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
ครับ
มันอยู่หน้าบ้านมันแล้วมันเป็นระเบียงที่เราแทบจะไม่ได้ใช้งาน
ออกไปยืนทำอะไรก็ไม่รู้
เราจะออกไปยืนที่ระเบียงหน้าบ้านแล้วดูคนขี่จักรยานผ่านไปผ่านมาเหรอก็ไม่ใช่อันนี้จะเป็นระเบียงที่อยู่ในบ้าน
เออ อ่า
ซึ่งพอมันเป็นระเบียงที่อยู่ในบ้านเราจะใช้งานได้ค่อนข้างจะสบายใจกว่า
ใช่ private กว่านะครับ
ใช่เนี่ยเราก็เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาตั้งหรือจะจัดสวนตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้
อืม เราจะสามารถความจริงทำเป็นไม้แบบว่าไม้เลื้อยขึ้นมาถึงผนังตรงนี้ก็ทำได้แบบวินเทจ
แล้วก็ ใช่แล้วเวลาเราจะลงบันไดเนี่ยเราก็ไม่ต้องเดินลงบันไดปกติแล้วก็ปีนไม้เลื้อยนั่นนะลงบันไดไปเลย
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ต้องลงบันไดปกติ
อ้าวไหนๆก็ทำสวนมาแล้ว
อ่า อ่า และนี่ก็เป็นไอเดียการจัดสวนที่มีอยู่ในทาวน์โฮมนะครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง